เล่นโกดังไหม โกดังหน้าเนี่ย เออหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคน
หนึ่งคนท้วน ครับ
ระวังเจอหนึ่งหนึ่งลุมสี่นะ
หนึ่งคนลงมาร์คส้มเลย เก็บของเก็บมัน แล้วก็ โหลดโดดใหม่
หนึ่งลุมสี่วะเนี่ย เฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน
โอ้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 
เห็นไหมเห็นไหม
ทำไมทำไมเห็นทำไมเห็นคนเดียววะ
พี่ก็ดูด้วยพี่ก็ดูด้วย อยู่อยู่อยู่
ไม่มีเกาะซะด้วย
ไม่มีเหมือนกัน
เอามันไปเอามัน มันอยู่ไหน
ผมอยู่ฝั่งนี้พี่
มีอักนะ
วีอาร์
ตึกเดิมเหรอ
ตึกเดิมตึกเดิม
เออตึกนี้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 ตึกมาร์คส้ม
ตึกเดียวกันนะพี่พี่เอ็มปะ
มาร์คส้มนี่แหละตึกนี้แหละตึกนี้แหละ ข้างบน
เออเออเออบูโซนบูโซน
นิ่งเลย
เฮ้ยมันเหมือนมันขึ้นไปทางนี้ป่ะพี่ ตัดฟ้าปะ
ขึ้น
เข้าไปช่วยคนหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปช่วย
เออช่วย ไม่มี
เฮ้ยนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เจอแล้วเจอแล้วห้องนี้
object เลย
ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องมาร์คผมอะ
นี่นี่
โอ้โอเค ทางขวาเลยขึ้นบันไดไปอยู่ขวา ระวังนะชุบอยู่นะ
อยู่กดให้อยู่กดให้ อยู่มุมเดิม โอ้ข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
คายมาติมา
โอ้ยข้างบนหลัง
ระวังนะอยู่บนหลังคา แปด
ยิงไม่ได้ไอ้สัตว์ยิงกูไม่ได้ปืนติด
เจ็บเจ็บ
สวย
ตาย
สวย
เฮีย
ตายหรือล่วงตายตายหรือดาว
ตายตายเลยตายเลย
อ๋อตายหรือดาว
ตายเลยตายเลย
อยู่ตัวเดียว
ตัวเดียว <laughs> ทำเราปั่นป่วนหมดเลย
เจ็บทำผมสอง
ตัวเดียวเสี่ยวทั้งลีก
น็อกไปสองอะทีมเราอะ
ดีก็คือทำไม
ดีนะตอนตอนจังหวะเราน็อกแล้วมันไม่ลงมาเอาเลย
โอ้โห
แต่เวลาฟาร์ม เออเออ
รถอยู่นี่
เอ้ยทำไมรู้สึก frame rate มันไม่ค่อยดีเลยเนาะ
อาร์คอยู่นี่ครับ สองสาม
โอ้โห วง โอเค มีรถอยู่
สองสามเยอะจังวะ
สิบเจ็ดคน
มีแม็กเทพนะ
แจ่มดี โอ้ยวง ไป ไปกันดีกว่า
ยืนรอที่ถนนนะเฮ้ยตรงนี้ก็มีรถนี่
ใช่ มีหลายคันเลย
เอาไปสองคันก็ได้มั้ง นี่เราเราทนวิ่งข้างล่างวิ่งเส้นล่างไปเลยก็ได้นะ
นำเลยนำเลยนำเลย
อ้าว
ให้วิ่งเส้นไหนอะวิ่งเส้นเขียวเลยเหรอโอเค
ผ่าไปเลย
นะเป้าหมายไว้พุ่งชนอยู่แล้ว
เล่นเมืองนี้ก็ได้นะ
ได้ได้ไหนก็ได้
เมืองข้างถนน
ซ้ายยิง เมืองสาบ้านทางซ้าย
ยิงกันอยู่เหรอ
<coughs> อืม นะยิงกันยับเลยเนี่ย
ยังยังยิงกัน
ดักไหม
เฮ้ยหินขอโทษ ชิบหายแล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย ติดต้นไม้
มีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมี
ไอ้เหี้ยหมี ไอ้เหี้ยด้วยหมี ไอ้เหี้ยสองตัว
โอ้ยเฮีย
ตกตก โอ้ยอุ้ยเหี้ยแล้วไวด้วยเย็นใจเย็นโอ้นี่ไง
ขอโทษ
ช่วยเพื่อนหน่อยไปแล้ว
นี่ไงอุ้ยตายจริงตายจริง อ้าวโหโดนหมีตะปบ
ไอสัตว์ขอโทษเลยไอเฮียแม่งตก
อ้าวโห ตกที่
ขอโทษเลยขอโทษขอโทษจริงๆโด ไอเฮียทุเรศจัด
ใช่ใช่ เอาของผมไปเลยพี่ของเต็ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนหมีตะปบตายอย่าไปบอกใครนะ
แล้วมันไม่ยิงหมีอะ ตอนแรกอะ
ไม่มันมาสองตัวพี่
อ๋อ เพราะตอนตัวแรกช่วยฆ่าไปแล้วมัน
มันมี มันมีมันมีอยู่สองตัว
ไม่ถึงไม่ถึงแม็กมันก็ตายแล้วอะ
ขึ้นรถเหรอขนาดนั้น
ยิงกันอยู่เลย นะเพิ่งหมดตี
เจาะยางมันได้ไหม
มันน่าจะมีคนอื่น
รถน่าจะเยอะอยู่มั้ง
มันน่าจะ
สาม
หายาพันเฮ้ยออกออกแล้ว
อ๋ออ๋อแล้วซ้ายซ้ายมา
อีกคันนึง
อยู่ตรงไหนแล้วอะ
หนอกซ้ายนู้นไกลๆเลย
โอเค
กี่ตัวแล้วครับเพื่อนไม่รู้กี่ตัว
เป็นสองแล้วพี่ เฮ้ยเขาตรงข้ามเรา สองเราอยู่
เฮ้ย
เยอะเลย
ชิบหายละกู
เดี๋ยว มาร์กได้ไหมมาร์กได้ไหม
อยู่บนเขาแล้วแหละบนเขามาฟ้านั่นแหละ เชือกเสื้อขาวอ่ะเห็นเสื้อขาวตัวเดียว
สามสี่ตัวนะผมว่า
เออเออ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ มันพยายามจะอ้อมขวามาปะวะ โดนโดนโดนไปดิโดนไปดิ มาส้มเลย
เราขึ้นไปแทนที่มันไหมพี่ เขาอะเขาเนี่ย
ได้นะ
มันออกมันลู่แล้วลงลงมันมันลงล่างมันลงล่าง
มันทิ้งไว้หรือเปล่าวะ
มันขับรถลงไปด้วยมันขับรถลงไปด้วยเมื่อกี้ อุ้ย ชิบหายแล้วติเอ้ย
รถข้างหลังเรา
อยู่ไหนครับ
มันอยู่ตรงม้าอะไรพี่
มาร์คส้มอ่ะล่าสุด เชี่ยเราวิ่งอย่างเงี้ยอันตรายชิบหาย
แต่ก่อนแต่ก่อนเดี๋ยวผมทำให้
มันอาจจะทิ้งตัวห้อยไว้นะ
ทิ้งทิ้งอยู่ทิ้งอยู่มีตัวอยู่บนยอดเขา
เจ็บเจ็บตัวแรกผมเจ็บ
ไหนล่ะ
ที่เดิม
ใจเย็นนะพี่ฝั่งนู้นก็มีนะ รอรอวงได้พี่
เพื่อนมันอยู่ข้างหลังลงไป
น็อกหนึ่ง
เดิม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 
โอ้ยเหี้ยหัวกูเลยเหรอ
เฮ้ยขวามีขวาตั้มขวาตั้ม วิ่งตัวนึง โอ้ยยิงว่าไม่ เดี๋ยวอยู่พี่
ไอ้เหี้ยสายมีอีกตีหนึ่ง
ใช่ใช่มันมีที่ตรงข้ามพี่ ยิงแม่งไม่โดด
น็อกสอง
อยู่ในสโมกตัวหนึ่ง
สมองสมองเห็นละ ตาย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 
เนียนเนียนเนียนจะวางแล้วเนียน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 
พี่น้อง สมองใครสมอง
ความยากก่อน
รอดกว่าแต่เลยตัว
แล้วก็ชิดนู้นอ่ะเจ็ดห้ามีมีมีอีกมีคนอีก
ไม่มีน้ำเลยเหรอเพื่อน
น่าดิ ใช้กันหมดเกลี้ยงเลยปะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยข้างหน้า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 ตีนเขาตีนเขาเห็นแล้ว
ครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่เห็นไหม
เห็นแล้ว เนี่ยเกาะเกาะกูซึมจัดเลยวะ
มีตัวไกลตัวหนึ่ง
หลังมาบนเขาบนเขา ไม่
โอ้โหเนตเต็มหัวกูเลยไอ้สัตว์
โอ้โห จะเช้าไอ้เชี่ยจะเสร็จอยู่ละ
ไปไหนพี่
เอออยู่ที่เดินมาหินเดิม
อยู่ข้างบน
มันเนตมามันไม่ได้วิ่งมา ไอ้สัตว์เอ้ย
ชุบได้ไหม
ได้พี่ได้พี่เจวิ่งมาชุบยังทัน เนตแม่งแตกอัดหน้าพอดี
คิดแล้ววะ ไม่มีหมวกนะ สโมกอะ
สวยตีอ้าวเวน
ฮะแล้วตัวมันลอยได้ไงเมื่อกี้
เอ้าหลังเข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 ้า
ลอยอ่ะ
มาส้มมาส้มมาส้ม ดึงทันปะ
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ดึงทันปะ ดูอ่ะอ่ะ
เฮ้ยตัวมันลอยได้ไงอ่ะ โอ้ what the fuck
ผมก็เห็นเหมือนกันลอยเหมือนลูกโป่งเลย
สวยโคตร
เฮ้ยเฮียผมพี่เห็นไอ้ชุดแดงที่มันนั่งชุบอยู่ปะผมยิงมัน
เห็นเห็นเห็นลอยไอ้ได้ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นอะลอยลอยเป็นลูกโป่งเลยอะ
เออตัวมันลอย ไอ้เหี้ยแล้วผมยิงตามตัวมันมันสวนผมตาย
<laughs>